สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ Advanced Trading Robot วันนี้เราจะอาศัยคุณลักษณะการกลับตัวของแท่งเทียนนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Candlestick Pattern มาหาจุดเข้า buy หาจุดเข้า sell นะครับ ลักษณะของการกลับตัววันนี้นะครับ จะเป็นการกลับตัวแบบเริ่มต้น ซึ่งตัวอย่างก่อนหน้าเนี่ย เราจะเอาการกลับตัวที่มันเป็น bullish engulfing bearish engulfing เป็น T white soldier pattern ใช่ไหมครับ T black crow pattern นะครับ ใครยังไม่ได้เรียนรู้นะครับ ย้อนกลับไปดูตัวอย่างก่อนหน้าก่อนนะ แต่วันนี้เราจะเอาการกลับตัวเริ่มต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เรามาใช้กับคู่ค่าเงิน E U R U S D ในการ backtest ใช่ไหมครับ เราจะถือว่าเมื่อแท่งเทียนก่อนหน้าเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ แล้วมีการกลับตัวขึ้นไปนะครับ เหนือราคาปิดของแท่งเทียนก่อนหน้ามากกว่า ห้า pip เราถือว่ามันเริ่มมีนัยยะ เราก็จะทำการเปิดไม้ buy เช่นเดียวกันนะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าแท่งเทียนก่อนหน้าเป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ และมีการกลับตัวของราคานะครับ ต่ำกว่าราคาปิดของแท่งเทียนก่อนหน้า เกิน ห้า pip เราก็ถือว่ามันมีนัยยะสำคัญที่อาจจะเป็นแท่งเทียนนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของขาลงได้ เราก็จะเปิดไม้ sell แน่นอนครับ การเข้าจุด buy การเข้าจุด sell แบบนี้ทุกครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เราก็จะอาศัยการแก้ไม้ที่มีประสิทธิภาพนะครับ กลยุทธ์การแก้ไม้ที่มีประสิทธิภาพของเรานะครับ ที่เราค้นคว้ามานะครับ ที่เรียกว่า Advanced Trading Robot มีการแก้ไม้ในโหมด Reverse Trend มีการกินกำไรเพิ่มในโหมด Follow Trend มาช่วยในการใช้งาน อี เอ ตัวนี้นะครับ ท่านเชื่อไหมครับ อี เอ ตัวนี้ Backtest ผ่าน ห้า ปีด้วยเปอร์เซ็นต์ ดี ดี เพียงแค่ สิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อี เอ ตัวนี้เราจะเขียนกันอย่างไรใช้งานกันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ อี เอ กันก่อนนะครับ constant ของ อี เอ มีอยู่ด้วยกัน แปด ตัว อี เอ name เก็บชื่อของ อี เอ lot เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Grid distance เท่ากับ ยี่สิบ close pip เท่ากับ สิบ trailing stop เท่ากับ สิบ lot plus เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง minimum body size เท่ากับ ห้า signal pip เท่ากับ ห้า นะครับ ส่วน variable นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สิบ ตัวนะครับ Grid distance คูณ สอง mode follow trend mode reverse trend lot บี เอส ค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ follow trend reverse trend ค่าเริ่มต้นเป็น off เป็นตัวแปรชนิดข้อความนะครับ string นะครับ เขา B เขา S profit B profit S ค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ นะครับ ผู้เรียนตั้งค่า constant ตั้งค่า variable เสร็จอย่าลืมกดอัปเดตด้วยนะครับ มาดู area แรกนะครับ area ที่มีความสำคัญ เป็น area ในการเปิดไม้แรกนะครับ ณ ตอนนี้เราจะยังเรียนอยู่การเปิดไม้แบบทีละฝั่งนะครับ โดยการเริ่มต้นใช้บล็อก No Trade นะครับ No Trade นะครับ Filter by type either buy or sell หมายความว่าถ้าตอนนี้ยังไม่มีการเปิดไม้ ไม่มีการเปิดไม้ buy ไม่มีการเปิดไม้ sell เราจะมาพิจารณาการเปิดไม้ buy การเปิดไม้ sell ดังนี้นะครับ มาดูฝั่ง buy ก่อนนะครับ เริ่มจากเราจะใช้บล็อก bear candle จาก various signal นะครับ มาตรวจเช็คว่าแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง หรือแท่งเทียนก่อนหน้าเราเนี่ย เป็นแท่งเทียนขาลงไหมนะครับ โดยกำหนด minimum body size ไว้ที่ ห้า pip นะครับ ถ้าเป็นแท่งเทียนขาลง เราจะมาพิจารณาอีก สอง เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่ หนึ่ง นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ มีค่าเนี่ยนะครับ ราคาของมันเนี่ยยืนอยู่เหนือราคาปิดของแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง หรือยังนะครับ ถ้าราคาปัจจุบันยืนอยู่เหนือราคาปิดของแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง และเราจะมาพิจารณาเงื่อนไขที่สองนะครับว่าระยะห่างระหว่างราคาปัจจุบันนะครับ candle close candle ไอ ดี ศูนย์ กับราคาปิดของแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง เนี่ยมันมีค่าเกินนะครับ เกินเท่าไหร่ครับ เกิน ห้า pip หรือยังเห็นไหมครับ เราใส่ค่าคงที่ signal pip ลงไปนะครับ ถ้านะครับ ราคาปัจจุบันยืนอยู่เหนือราคาปิดแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง และมีค่ามากกว่า ห้า pip เราถือว่ามีนัยยะสำคัญที่จะเกิดการกลับตัวเป็นแท่งเทียนนะครับขาขึ้นใช่ไหมครับ เราเอาทั้งสองเงื่อนไขมา and กันโดยการใช้บล็อก and จาก controlling block นะครับ และก็เปิดไม้แรกเป็นไม้ buy เลยครับ ไม้ buy ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot no stop loss no take profit นะครับ ตัวขนาดของ lot size ใส่เป็นค่าคงที่ล็อตลงไปนะครับ ก่อนเปิดไม้เอา once per bar มากรองด้วยนะครับ เพื่อป้องกันโอกาสที่จะเกิดไม้ สองไม้ในตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งมันไม่ค่อยเกิดนะครับ แต่เราก็จะใส่ไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ต่อมานะครับในฝั่ง sell นะครับ เราจะใช้บล็อก bull candle จาก various signal นะครับ มาตรวจเช็คว่าแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง เนี่ยเป็นแท่งเทียนขาขึ้นไหม และมี minimum body size นะครับ ขั้นต่ำก็คือ ห้า pip นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็ค สอง เงื่อนไขนะครับว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาปิดของแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง ไหมนะครับ และระยะห่างของราคาปัจจุบันกับราคาปิดแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง มีค่าเกิน ห้า pip หรือยังนะครับ ถ้าแท่งเทียนก่อนหน้าแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาขึ้น และแท่งเทียนปัจจุบันไปมีราคาปรับตัวลงเกินนะครับ ราคาปิดของแท่งเทียนก่อนหน้ามากกว่า ห้า pip เราก็จะทำการเปิดไม้ sell สองเงื่อนไขเนี่ยต้องเป็นจริง แล้วก็เอามา and กันด้วยบล็อก and จาก controlling block นะครับ เปิดไม้ sell ขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot no stop loss no take profit เอา once per bar มากรองด้วย หลังจากเปิดไม้แรกแล้วนะครับ เราก็จะทำการสั่งงานให้โหมด follow trend โหมด reverse trend ทำงานต่อนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราเอา modify variable มานะครับ เก็บขนาดของ lot size ไม้แรก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไว้ในตัวแปร lot bs นะครับ และกำหนดค่าโหมด follow trend จากค่าเริ่มต้นค่า default คือ ศูนย์ ใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนเป็นค่า หนึ่ง นะครับ โหมด reverse trend จากค่าเริ่มต้นคือ ศูนย์ เราเปลี่ยนเป็นค่า หนึ่ง นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนค่าโหมด follow trend โหมด reverse trend จาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ โหมด follow trend จะต้องทำงาน โหมด reverse trend จะต้องทำงานพร้อมๆกันใช่ไหมครับ ทำงานยังไงครับ block condition นะครับ เห็นไหมครับ ก่อนจะเริ่มทำงาน เราตั้งเงื่อนไขว่าโหมด follow trend ต้องเท่ากับ หนึ่ง ค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ ใช่ไหมครับ ศูนย์ ไม่เท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็คือ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง ก็คือเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ เช่นเดียวกันครับ โหมด reverse trend นะครับ เท่ากับ หนึ่ง ค่าเริ่มต้นของโหมด reverse trend คือ ศูนย์ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง เงื่อนไขเป็นเท็จใช่ไหมครับ มันก็ไม่ทำงาน แต่พอเปิดไม้แรกปุ๊บ โหมด follow trend มีค่าเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ มันก็จะทำงาน พร้อมๆกันกับโหมด reverse trend หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เงื่อนไขเป็นจริง มันก็จะทำงาน นี่ก็คือวิธีการสั่งการให้ในแต่ละ area เนี่ยครับทำงาน เราสามารถทำทำสั่งการมากกว่า สอง area ได้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนเอาไอเดียนี้ไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับ มาดูการทำงานนะครับ สมมุติว่าไม้แรกเปิดเป็นไม้ buy นะครับ if trade buy ก็จะทำงานนะครับ if trade buy เพราะเรา filter by type เลือก buy นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy for each trade พิจารณาเฉพาะฝั่ง buy filter by type เลือก buy เรียงข้อมูลนะครับ loop direction newest to oldest ใหม่สุดไปเก่าสุด และส่งข้อมูลออกแค่ข้อมูลเดียว เห็นไหมครับ not more than n trade เท่ากับ หนึ่ง ข้อมูลที่ถูกส่งออกไปเนี่ย เราจะใช้ block condition มารับนะครับ เราเอา block condition มาเปรียบเทียบว่าราคาปัจจุบันเนี่ยสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ in loop นี่ก็คือข้อมูลจาก for each trade คุณลักษณะของข้อมูลเราเลือกเป็น open price ดังนั้นความหมายของ condition นี้ก็คือราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้า นั่นย่อมหมายความว่าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น ถูกไหมครับ ได้กำไร พอได้กำไรปุ๊บเราจะกินกำไรเพิ่ม วิธีการกินกำไรเพิ่มก็คือเปิดไม้เพิ่มนั่นเอง และเราจะเปิดไม้เพิ่มทุกๆระยะกิจ ยี่สิบ pip การสร้างระยะกิจ ยี่สิบ pip นะ เราก็ใช้บล็อกมา สอง บล็อก ก็คือบล็อก formula และ no trade nearby บล็อก formula มีหน้าที่สร้างตัวแปร grid distance คูณ สอง ให้มีขนาดเป็น สอง เท่าของ grid distance grid distance คือ ยี่สิบ grid distance คูณ สอง ก็คือ สี่สิบ นำไปใส่ใน no trade nearby ตอนนี้เราพิจารณาฝั่ง buy no trade nearby filter by type ต้องเลือก buy ถูกไหมครับ range of เราใส่ grid distance คูณ สอง เข้าไปนะครับ range position เราเลือกเป็น around the price แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ระยะกิจ ยี่สิบ pip เมื่อระยะกิจได้ ยี่สิบ pip เราก็จะเปิดไม้ buy เพิ่มด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตใส่ค่าคงที่ล็อตลงไปนะครับ no stop loss no take profit once per bar จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่นะครับ หนึ่งแท่งเทียนจะออกได้แค่ไม้เดียวนะครับ นี่คือความแตกต่าง ต่อมานะครับ ถ้าไม้แรกเปิดเป็นไม้ sell if trade sell ก็จะทำงานถูกไหมครับ For each trade ฝั่ง sell แล้วก็ filter by type เลือก sell ให้มันพิจารณาเฉพาะไม้ sell loop direction newest to oldest not more than n trade เท่ากับหนึ่งนะครับ for each trade ก็จะส่งข้อมูลออกไปแค่ข้อมูลเดียวที่เป็นข้อมูลล่าสุด นำบล็อก condition มารับข้อมูล เปรียบเทียบว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมใช่ไหมครับ ถ้าต่ำกว่าเปิดไม้ sell ราคาวิ่งลง เราก็จะกินกำไรเพิ่ม เพราะนี่คือโหมด follow trend หรือที่เรียกว่า snowball นั่นเองใช่ไหมครับ grid distance คูณสองนะครับ เราก็จะสร้างมาโดยใช้formula สร้างตัวแปร grid distance คูณสองนะครับนำไปใส่ใน no trade nearby ฝั่ง sell filter by type ต้องเลือก sell นะครับ grid distance คูณสองใส่ในช่อง range of range position เป็น around the price แค่นี้นะครับ ทุกระยะ ยี่สิบ pip มันก็จะเปิดไม้ sell เพิ่มด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต และเราให้ขีดจำกัดมันนะครับว่า หนึ่ง แท่งเทียนเปิดไม้ sell ได้แค่ไม้เดียวนะครับ เราก็จะเป็นการเปิดไม้เพิ่มในโหมด follow trend นั่นเองนะครับ และถ้าโหมด follow trend เปิดไม้นะครับ เราก็ต้องทำการปิดการทำงานของโหมด reverse trend ทันทีนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการทำงานที่ซ้ำซ้อนกันใช่ไหมครับ วิธีการปิดการทำงานเราก็ใช้ modify variable เปลี่ยนค่าโหมด reverse trend จากค่า หนึ่ง ให้เป็นค่า ศูนย์ แค่นี้มันก็จะหยุดการทำงานแล้วนั่นเองนะครับ และสถานะบนชาร์ตที่เราแสดงไว้นะครับโหมด follow trend เปลี่ยนจาก off เป็น on เห็นไหมครับ เปลี่ยนสถานะจาก off เป็น on นะครับ ต่อมานะครับ ถ้ามีการเปิดไม้มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ไม้ เห็นไหมครับ เราใช้บล็อก check trade count มาเช็คจำนวนการเปิดไม้มากกว่าหรือเท่ากับ สอง พิจารณาทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้เท่าเท่ากับ สอง หรือมากกว่า สอง เราก็จะให้ trailing stop เริ่มทำงานทันทีนะครับ trailing stop ทำงานนะครับ เราตั้ง trailing stop ไว้ที่ สิบ pip นะครับ trailing step เราให้เป็นค่าเริ่มต้นเลยก็คือ หนึ่ง นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อโหมด follow trend เปิดไม้นะครับ รวมกับไม้แรกก็คือ สอง ไม้ trailing stop ก็จะทำงานทันที ต่อมานะครับ เรามาดูการทำงานของโหมด reverse trend บ้าง ถ้าไม้แรกเปิดไม้ buy if trade buy ก็จะทำงานใช่ไหมครับ for each trade ส่งข้อมูลการเปิดไม้ buy ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะครับ condition รับข้อมูลมาเปรียบเทียบราคาปัจจุบัน ต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมเห็นไหมครับ มันจะตรงกันข้ามกันนะ ถ้าต่ำกว่าก็คือขาดทุนถูกไหมครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งลง เราก็จะแก้ไม้ วิธีการแก้ไม้ หนึ่ง สร้างระยะ grid ขึ้นมาก่อนนะครับ สร้างระยะ grid เราก็ใช้formula สร้าง grid distance คูณสองนะครับนำไปใส่ใน no trade nearby ฝั่ง buy filter by type เลือก buy เพียงแค่นี้ระยะ grid ก็จะได้ ยี่สิบ pip นะครับ ผมขอแนะนำนะครับ ถ้าผู้เรียนเอา อี เอ ไปพัฒนานะครับ ระยะ grid ระหว่างโหมด Follow Trend กับระยะ grid โหมด Reverse Trend ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับ โหมด Reverse Trend สามารถมีระยะ grid ที่มากกว่าได้ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์การแก้ไม้ของท่านนะ ผมแนะนำนะครับ ผู้เรียนลองนำไปปรับปรุง ต่อมานะครับ เมื่อระยะ grid ได้ ยี่สิบ pip เราจะไม่เปิดไม้แก้ทันทีนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการแก้ไม้ เราอาจจะหาสัญญาณการกลับตัวสักหนึ่งสัญญาณมาใช้ในการ trig นะไม้ buy นะครับ ในการกำหนดการตำแหน่งการเปิดไม้ buy เช่นในตัวอย่างนี้นะครับ เราใช้ bear candle ตรวจเช็คว่าแท่งเทียน ไอ ดี สอง เป็นแท่งเทียนขาลงไหม R bull candle มาตรวจเช็คแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาขึ้นไหม ถ้ามันเป็นแท่งเทียนขาลง แล้วก็เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ แท่งเทียนปัจจุบันเราก็จะเปิดไม้แก้ด้วยขนาด lot บี เอส นะครับ ซึ่ง lot บี เอส เนี่ยจะมีการเพิ่มขนาดของ lot size นะครับในแต่ละไม้ตามค่าของ lot plus ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นไม้แก้ไม้ที่หนึ่งนะครับ ค่าเริ่มต้น lot บี เอส คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ lot บี เอส ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง และถ้ามีการแก้ไม้ในไม้ที่สอง ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม ไม้ต่อไปก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตามลำดับนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูฝั่ง sell บ้างนะครับ ถ้าไม้แรกเปิดเป็นไม้ sell นะครับ if trade sell ก็จะทำงานใช่ไหมครับ For each trade พิจารณาเฉพาะฝั่ง sell filter by type เราเลือก sell นะครับ ก็จะส่งข้อมูลการเปิดไม้ sell ล่าสุดมาให้ condition ตรวจเช็ค condition ก็จะตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหม เปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้นก็ขาดทุนใช่ไหมครับ เราก็จะแก้ไม้เริ่มจากสร้างระยะ grid ก่อนนะครับ เอา formula มาสร้าง grid distance คูณสองนะครับ grid distance คือ ยี่สิบ grid distance คูณสอง ก็คือ สี่สิบ นำไปใส่ใน no trade nearby นะครับ no trade nearby ฝั่ง sell เราก็ต้อง filter by type เลือก sell นะครับ แค่นี้เราได้ระยะ grid ยี่สิบ pip แล้วใช่ไหมครับ ต่อมานะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไม้ เราก็จะหาจุดกลับตัวนะครับ เอา bull candle มาตรวจเช็คว่าแท่งเทียน ไอ ดี สอง เป็นขาขึ้นไหมนะครับ และแท่งเทียนก่อนหน้าคือแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง เป็นขาลงไหมเห็นไหมครับ มีการขึ้นแล้วก็มีการวิ่งลง เราก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นสัญญาณกลับตัวให้เราเข้าไม้ sell แล้วล่ะ เราก็จะเปิดไม้ sell ด้วยขนาด lot บี เอส นะครับ ซึ่ง lot บี เอส ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีการเพิ่มขนาด lot size ตามค่าของ lot plus นะครับ เพราะใน formula เราตั้งสมการเป็น lot บี เอส บวก lot plus เก็บไว้ในตัวแปร lot บี เอส นั่นเองใช่ไหมครับ การเปิดไม้แก้ไม้ที่ หนึ่ง ก็เปิดไม้ sell ที่ขนาด ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม้แก้ต่อไปก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตามลำดับนั่นเองนะครับ และเมื่อโหมด reverse trend ทำงานนะครับ เราก็ต้องไปปิดการทำงานของโหมด follow trend เห็นไหมครับ โดยการใช้ modify variable กำหนดโหมด follow trend ให้มีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ และแสดงสถานะบนชาร์ตก็ต้องเปลี่ยนโหมด reverse trend จาก off ให้เป็น on นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใช้บล็อก turn off block นะครับ มาปิดการทำงานของ trailing stop ด้วยนะครับ โดยการปิดการทำงานของบล็อกหมายเลข สิบเก้า ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ trailing stop คือบล็อกหมายเลข สิบเก้า นะครับ ทำไมต้องปิดนะครับ เรามาจินตนาการดูพร้อมๆกันนะครับ ถ้าไม้ในโหมด reverse trend เปิดนะครับ จะเป็นไม้ buy หรือไม้ sell ก็ได้นะครับ จะสังเกตนะ พอเปิดปุ๊บนะครับคำสั่ง buy now ทำงานหรือ sell now ทำงานใช่ไหมครับ ตอนนี้ modify variable ยังไม่สั่งปิดนะครับ buy now ทำงานก่อนนะครับ เขามากกว่าหรือเท่ากับ สอง ก็จะเป็นจริงทันที ถูกไหมครับ เมื่อโหมด reverse trend ทำงานนะครับคำสั่งเขามากกว่าหรือเท่ากับ สอง ก็จะทำงานทันที แล้ว modify variable ไปสั่งการให้โหมด follow trend ทำงาน ปิดการทำงานมันไม่ทันแล้วครับ เพราะ trailing stop ทำงานแล้ว นั่นย่อมหมายความว่าโหมด reverse trend จะถูก trailing stop ควบคุมนะครับ ก่อนที่โหมด follow trend จะหยุดการทำงาน นี่แหละครับจึงจึงเกิดปัญหาขึ้น ถ้าเราไม่ไปการไม่ไปทำการปิดนะครับ เราต้องทำการ turn off block ด้วยนะครับ และมาดูนะครับ เมื่อโหมด reverse trend เปิดไม้ใช่ไหมครับ เขามากกว่าหรือเท่ากับ สอง ก็จะทำงานใช่ไหมครับ เพราะเราพิจารณาทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เมื่อมันทำงานเราก็จะเช็คผลกำไรในรูปแบบของ pip as position นะครับ ว่ามีค่ามากกว่า สิบ pip หรือยังนะครับ ถ้าแก้ไม้แล้วนะครับ กลับมาเป็นกำไรมากกว่า สิบ pip เราก็จะทำการปิด order buy ปิด order sell และกลับไปเปิดการใช้งาน trailing stop นะครับ ก็คือใช้บล็อก turn on block จาก controlling block นั่นเองนะครับ เปิดการทำงานของบล็อกหมายเลข สิบเก้า และก็กลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ก่อนกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ เราต้องมาทำการ reset ตัวแปรก่อนใช่ไหมครับ เพราะค่าเขา buy เขา sell profit buy profit sell lot บี เอส อะไรพวกนี้ต้องกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เราจะมาทำงานในหน้า on trade เพราะในหน้านี้ผู้พัฒนาเนี่ยครับเขามีบล็อกพิเศษให้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เราใช้บล็อก trade close กำหนดไปเลยครับ filter by type either buy or sell ถ้ามีการปิดไม้ buy มีการปิดไม้ sell เกิดขึ้นนะครับ เราเอา modify variable มา reset ค่าตัวแปร เขา B เขา S profit B profit S ให้กลับมาเป็นค่า ศูนย์ เห็นไหมครับ และตัวแปรมันมีมากกว่า ห้า ตัว เราก็ใช้ สอง บล็อกนะครับ โหมด follow trend โหมด reverse trend ก็กลับมาเป็นค่า ศูนย์ นะครับ follow trend reverse trend ที่เป็นข้อความก็กลับมาเป็นแสดงสถานะ off เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้ตัวแปรที่มี สถานะผูกพันกับการทำงานก็จะกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ และตัวแปรเหล่านี้เราเก็บมาจากไหนนะมาดูกัน เราใช้ bucket of trade นะครับ สร้างตะกร้า ไอ ดี สีเขียว เก็บข้อมูลของฝั่ง buy เราใช้ bucket of trade สร้างตะกร้า ไอ ดี เก็บข้อมูลของฝั่ง sell เอา modify variable เห็นไหมครับ มาเชื่อมต่อกับตะกร้า ไอ ดี สีเขียว ดึงข้อมูลจาก bucket of trade ตะกร้า ไอ ดี สีเขียว เลือกคุณลักษณะของข้อมูลเป็นเขา เขาก็คือจำนวนการเปิดไม้ เมื่อเราดึงมาจากตะกร้า ไอ ดี สีเขียว มันก็คือจำนวนของการเปิดไม้ buy เราก็จะเก็บไว้ในตัวแปรเขา B เช่นเดียวกันครับ เราเลือกข้อมูลเป็น profit และเราเลือก value to get เป็น total value ก็คือผลกำไรรวมทั้งหมดของการเปิดไม้ buy นั่นเองนะครับ เก็บไว้ในตัวแปร profit B นะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ เอา modify variable มาดึงข้อมูลจากตะกร้า ไอ ดี สีแดงนะครับ เขาก็คือจำนวนการเปิดไม้ sell profit ก็คือกำไรจากการเปิดไม้ sell นั่นเองนะครับ เรานำค่าเหล่านี้ไปแสดงบนชาร์ตผ่านบล็อกคอมเมนต์นะครับ E A name โชว์มุมบนขวามือ balance จาก account balance เราโชว์ที่ทศนิยม สอง ตำแหน่ง equity จาก account equity เราโชว์ด้วยทศนิยม สอง ตำแหน่ง เห็นไหมครับ เขา buy จากตัวแปรเขา B เขา sell จากตัวแปรเขา S profit buy จากตัวแปร profit B profit sell จากตัวแปร profit S นะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ฟังก์ชัน normalize double เคยอธิบายแล้วในตัวอย่างก่อนหน้านะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ สถานะโหมด follow trend ทำงาน โหมด reverse trend ทำงาน ก็ดึงมาจากตัวแปร follow trend และ reverse trend ตามลำดับนั่นเองนะครับ ในหน้า on init เราก็จะมีการ modify chart นะครับ ให้ชาร์ตเนี่ยแสดงเป็นแบบ candlestick โชว์ grid เป็น no show period separator เป็น no modify chart color แท่งเทียนขาขึ้นเป็นสีเขียว แท่งเทียนขาลงเป็นสีแดง แล้วแต่ผู้เรียนจะชอบเลยนะครับ ลองมาหัดทำดูนะครับ export ไฟล์ออกไปนะครับ แล้วเรามาดูผลการทำงาน backtesting กันนะครับ เรามาดูการ backtest ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยหก กับคู่ค่าเงิน E U R U S D กันนะครับ Time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ โมเดลในการทดสอบคือ Every Tick นะครับ การตั้งค่านะครับ Expert Property นะครับ lot เริ่มต้นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot Grid Distance เราตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ Close Pip นะครับ เป็นการปิดกำไรในการแก้ไม้นะครับ แบบ Pip as position นะครับ ก็คือ สิบ pip นะครับ Trailing Stop คือ สิบ นะครับ Lot Plus คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Minimum Body Size คือ ห้า นะครับ Signal Pip คือ ห้า ก็จะเป็นค่าตรงตามที่เราเรียนเลยใช่ไหมครับ กดโอเคไปนะครับ มาดูการทำงานของมันนะครับ นะครับเมื่อ อี เอ เริ่มทำงานนะครับ ก็จะแสดง อี เอ name มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance โชว์ equity นะครับ โชว์จำนวนการเปิดไม้ buy จำนวนการเปิดไม้ sell กำไรจากการเปิดไม้ buy กำไรจากการเปิดไม้ sell เห็นไหมครับ โชว์สถานะการทำงานของโหมด Follow Trend นะครับ สถานะการทำงานของโหมด Reverse Trend นะครับ เมื่ออะไรครับ แท่งเทียนนะครับ ก่อนหน้าเป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ และราคานะครับ ย่อมาต่ำกว่านะครับห้า pip นะครับ มันก็จะเปิดไม้ sell นะครับ พอเปิดไม้ sell แล้วได้กำไร ก็จะทำการกินกำไรในโหมด Follow Trend นะครับ เพราะเปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงใช่ไหมครับ เปิดกำไรในโหมด Follow Trend มีการสร้าง Trailing Stop เมื่อราคาเด้งกลับไปชน Stop Loss ก็จะปิดออเดอร์นะครับในในกรณีนะครับ เปิดไม้ buy เห็นไหมครับ เปิดไม้ buy เห็นไหมครับ แล้วราคาวิ่งลงก็จะมีการเปิดไม้แก้นะครับ และเมื่อเปิดไม้แก้แล้วสามารถกลับขึ้นไปปิดออเดอร์ได้นะครับ แก้ไม้สำเร็จนะครับ ที่ สิบ pip นะครับ ก็จะมีการปิดออเดอร์แบบรวบไม้นั่นเองนะครับ ระบบก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผู้เรียนได้ อี เอ ตัวนี้ไปนะครับ ลองนำไปทดสอบใช้งานแล้วก็ศึกษาพฤติกรรมการทำงานของมันดูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูผลการ back test กันเลยดีกว่า ผลการทดสอบนะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ กับคู่ค่าเงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ผู้เรียนจะเห็นนะครับ ถ้าเราใช้ทุนเริ่มต้น หมื่น ยู เอส ดี กับพารามิเตอร์ที่เราตั้งค่านะครับ เปอร์เซ็นต์ ดี ดี นะครับ หลังจากทดสอบมานะครับ ห้า ปี หก เดือนเนี่ย เปอร์เซ็นต์ ดี ดี เพียงแค่ สิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Relative ดี ดี สิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตกเฉลี่ยกำไรไม่เยอะนะครับ ปีละแค่ สิบ ครับ ประมาณปีละ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมถือว่า อี เอ ตัวนี้เป็น อี เอ ความเสี่ยงต่ำนะครับ ผู้เรียนนะครับสามารถไปปรับขนาดของ lot size เริ่มต้นได้ใช่ไหมครับ หรือไปปรับลดขนาดของเงินทุนลงได้นะครับ หรือนะครับไปทำการ optimization หาพารามิเตอร์ที่เหมาะสมมากกว่านี้นะครับ ผู้เรียนก็จะได้ค่านะครับภายใต้ตัวเปอร์เซ็นต์ ดี ดี ที่ผู้เรียนต้องการนั่นเองนะครับ เรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ถ้าผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัยนะครับ สามารถส่งคำถามมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ผมจะไล่ตอบให้หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะสมาชิกช่อง YouTube นะครับ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ ใครที่สนใจจะลงเรียนคอร์ส อี เอ ออนไลน์พร้อมรับสิทธิ์นะครับ ในการรับ อี เอ ประกอบการเรียนฟรีๆนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ มี สอง ช่องทาง ก็คือเป็นสมาชิกของ จี โอ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ หรือนะครับ ถ้าไม่อยากยืนยันตัวตนนะครับ ก็สมัครสมาชิกช่อง YouTube นะครับ ง่ายๆนะครับ สมัครเสร็จแล้วนะครับ แจ้งผลการสมัครมาให้ผมทราบที่ Line Official Account นะครับ และผมก็จะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ